ไวต้ากรีนกับนาข้าว พ่อคำนะครับ อ่า นี่เจ้าของนะครับ พ่อคำครับ
ครับ
ใจและดีอย่างไรครับไวต้ากรีน
ดีมีปัญหามีมีปัญหาอย่างไร
มันมีปัญหาเลย แล้วข้าวงามก่อนปีนี้
เนี่ยงามเข้างาม
ข้าวงาม แล้วใจตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหน ที่ประทับใจ
ประทับใจใจตั้งตอนแรกเลย
ตอนแรกมาเลย มันดีอย่างไรครับ
ดีเพราะว่าเราต้องการหากมันขึ้นก่อน
หากมัน
พอเดียวฉีดไปแล้วหากมันขึ้นมาหากมันออกไปมันก็มันขยายขยายขยาย
อ๋อ ขยายแล้วก็แตกก่อเลย
แต่ก่อนเลย
อ๋อ กี่วันครับถึงจะหันหลังจากที่พ่นไป
ผมมันก็ประมาณสัก สิบวันก็หันแล้วรอ
สิบวันก็หันแล้วกะ
หันละ
อ๋อ
หันขึ้นเลย
แล้วก็พ่นตั้งแต่นั้นมานี่คือ ป้อพ่นกี่รอบ ตั้งแต่
สี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบสุดท้าย
ตามสูตรเลย
ตามสูตร
โอ้โห เลยได้เข้าแบบเนี้ยนะ
อันเนี้ยแบบเนี้ย
อ่า ป้อลองปลาไปเดินผมช่วยก็เดินไปชมเลยครับ ว่าเข้ามันลวงอย่างไร มันเต็มลวงอย่างไร
เนี่ยนี่ ก็มันดี กับมีพอหลวงนัก
อ๋อมันมีน้ำหนักไหมกันล่ะ
มีน้ำหนัก
มันเต้งทุกเม็ดก่อน
ก็การเต้งนี่บอกว่าเนี่ยมันกำลังนี่ดู
อืม อันนี้นี่บ่ซุกจ้ะเนาะมันง่ายแต่เนี่ย
นี่ มันมาซุกเกิดมันง่ายจัง หาหน้าย่าหวังไง
ครับ อ๋อ มี มีแค่นิดเดียว
มันยังอ่ะ
นอกนั้นหายแซบ
มัน
<laughs> มันมีเลย
บุญบุญมันได้มันนี่มันลงใหม่
ครับ
มันลงเยอะลงมาได้เดี๋ยวถ้ามันแห้งมันอยู่ปล่อยลง
ถือว่าแน่นนะปะเนาะ
มันแน่น
อันนี้เคย เคยได้เข้าแบบนี้ก่อน งามแบบนี้ก่อน
โอ้ถูกเตือก็ได้กะ
ก็เดือได้อยู่เนาะแต่อันนี้พิเศษก่อน
ได้กะ พิเศษนะนี่มันเลี่ยนนี่นะมาดูมันเลี่ยน
อืม มันเลี้ยนตัวเองมั้งก่อน
มันเลี่ยนกัน
อ๋อ นี่นะครับ ข้าวของพ่อคำนะครับ ถือว่าสวยงามมาก แน่นนะครับป่อ
นั่น
อ่า ลองดู อ่า ป่อลองดูกำ
เราก็ใจปุ๋ยเนี่ยอันของมุคุดเนี่ย
ครับครับ
ตอนสุดท้ายนี่ใส่นักตอนนี้ ตวงนะ
อ่า
สูตรมันนะ
ครับ อ่า พอแล้วครับป่อ อ่า ดู ดูตรงนี้ อ่า
โดน
ถือว่าลวงใหญ่เนาะป่อเนาะ
นี่ไงเนี่ย
รอป่อนะ โอ้โห เลี้ยงเป็นตับ
เรียนเรียนหมดละเรา
เลี้ยงหมดเลย
เรียนหมดละเนี่ย
แหม
นี่ยังมันรุนหน่อยนะเนี่ย
ครับ อันนี้คณะมะรุนนะ
นี่ยังรุนหน่อย
อืม นี่ถูกใจกับป่อ
ใจดี
ถูกใจเปิ้งใจเนาะ
ตั้งใจหลายดีเลย
โอเค เนี่ยนะที่ใจนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ไวตากรีนนะครับ
ไปจะกินเนี่ย
อ่า ป่อลองลองกำแล้วก็ลองแนะนำให้ครับ อ่ะ ว่าอย่างไร
เนี่ยใช้ ไว้ตะกินเนี่ย ช่วยให้มันตอนแรกก็ต้องการหากมันก่อน
ครับ
หากแล้วมันสร้างลำต้นขึ้น
อืม
แล้วมันจะมีหน่อขึ้นมา
มีหน่อขึ้นมานัก
นักขึ้น
อืม แล้วผลลัพธ์ออกมา
ผลลัพธ์ออกมาได้ผลกันยังไงกัน
เออ ได้ผลนะครับ ข้าวแน่นนะครับ
ได้ผลอยู่
ข้าวแน่นมาครับ ดู อันนี้ข้าวพ่อคำนะครับแน่นเต็มรวงนะครับ สังเกตว่าเม็ดเต่งหมดเลยเนาะคันนี้ขนาดไม่ได้ซุกด้วยนะ
ยังไม่ได้สุกแต่ยังไม่สุกแต่
อ่า
มันประมาณวันที่สิบห้ากันจะได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเพราะมันเป็นข้าวของ ไม่เฮีย
อ๋อเปิ้นต้องการให้แห้ง
นี่แห้งต้องการเกี่ยวแห้ง
โอเค แต่ดูลักษณะนี้คิดว่าน่าน่าน่าจะได้น้ำหนักแล้วเนาะ
หน้าใด
ครับ
ดูมันดูเขาก็เหมือนดูถึงหน้าได้นะนี่นะ
เนาะน้ำหนักหนักนะเนี่ย
นี่นะ
อ่า
พอ เพราะว่าเขาเอาไส้มาเฟี้ย
ครับ
เขามาเกี่ยวนะที่เป็นเข้าตองแปด
ครับครับ อืม
ของงงของเบ้างงมันน่ะ
เบาเหมือนกันล่ะแต่อันนี้หนัก
นี่นะ
ผมสังเกตนะว่าข้าวของป้อแตกต่างจากข้าวนี่นี่นี่นู่นนู่น อันนั้นนี่คือเป็นล้ม
นี่
แต่ป้อข้าวต้นต้นแข็งเนาะ
มันแข็ง
ต้นแข็งบันล้มเลยนะ
มันล่ม
โอ้โห อ่าเดี๋ยวผมจะอ่าทิ้งท้ายนะครับป้อเนาะ อันนี้ป้อโดยรวมประทับใจ
ประทับใจดี
ดีแล้วเนาะ
ที่ว่าถูกยุคละคำนี้นะ
<laughs> ครับ
ใจปุ๋ยใจยังใจยาอย่างถูกจุดมัน
มาถูกสุดแล้วเนาะ โอเคอันผมยกนิ้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลาเอาโชว์ไว้ตะกรีนนะครับ
ครับนี่
ในอันนี้มาหาตัวหนังสือ <laughs> อ่าโอเคงั้นผมทิ้งท้ายไว้นะครับยกนิ้วนะครับ one
ตัวเนี้ย เล็ก ครับ นี่
two three ไว้ตะกรีนกับข้าวลุงพ่อคำ